สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลมื้อนี้เช้ามาก็มีแบตมาให้ชาร์จครับ มีแบตมาให้ชาร์จมื้อนี้ก็ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย ให้มาลองชาร์จครับ เราก็วัดไฟแล้วล่ะ วัดไฟไปเบื้องต้นแล้ว ไฟมันเบิด เบิดเราก็ลองชาร์จครับ ใส่ขั้วไว้ เสียบมันถืกขั้วเหมือนเดิม เช็กน้ำ เช็กใน เช็กน้ำกลั่น คีบให้มันถืกขั้ว เปิดสวิตช์ โอ้ ขึ้นแรงแท้ เอาน้อยๆก็พอ หน่วยนี้น้ำขาดมา เราสิลองชาร์จเบิ่งมันสิเข้าบ่ ตัวนี้เป็นแบตขนาด รหัสมัน ห้าสิบห้า ดี สองสาม คือขนาด ห้าสิบห้า แอมป์ ขนาด ยี่สิบสาม เซน ขั้ว L ลองชาร์จไว้ครับ ชาร์จก็ประมาณ จากนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ เราก็จะมาเปลี่ยนซับใส่ลูกใหม่ มื้อหนึ่งเราก็สิชาร์จอยู่สองรอบ ค่ำพอดี